รถสวยไมล์น้อย ต้องคันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงก็จะพามาพบกับ TOYOTA VIOS ค่ะ ตัว E เครื่องยนต์ 1,500 cc ค่ะ ปี 2016 คันนี้เลยนะคะ บอกได้ว่าคันนี้นะคะ มาในราคา 389,000 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นรุ่นที่ยอดนิยมนะคะ วัยรุ่นวัยทำงานนะคะ ไม่ว่าจะขับทางใกล้หรือทางไกลนะคะ คันนี้ก็ตอบโจทย์ในเรื่องประหยัดน้ำมันสุดๆ ไปเลยค่ะสำหรับ TOYOTA VIOS คันนี้นะคะ จะน่าใช้แค่ไหนเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับภายในนะคะ คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นสีดำสลับกับสีเบจนะคะ ส่วนเครื่องเล่นค่ะ ก็จะเป็นเครื่องเล่น CD ค่ะ มี AUX USB มาให้ด้วยนะคะ เราสามารถปรับเสียงปรับ control อะไรตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับแอร์ก็จะเย็นฉ่ำมากๆนะคะสำหรับคันนี้เราสามารถปรับได้ตรงส่วนนี้เลยค่ะ แล้วเรามาฟังเสียงรถกันนิดนึงนะคะ หญิงขอสตาร์ทแป๊บหนึ่ง รถก็คือสตาร์ทติดง่ายมากๆนะคะ ส่วนไมล์นะคะก็คือวิ่งน้อยมากๆค่ะ แค่ 48,000 โลเท่านั้นค่ะสำหรับเบาะค่ะ เป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ สีเบจนะคะ สะอาดนะคะ กว้างขวางนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะสำหรับรายละเอียดภายในเราไปดูกันเลยค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจ TOYOTA VIOS คันนี้นะคะ เพียงแจ้งว่ามาจากคลิปนี้นะคะ รับไปเลยค่ะ โปรโมชั่นช่วยดาวน์ 10,000 บาท หรือจะรับเป็นช่วยผ่อน 5 เดือนนะคะ เดือนละ 2,000 บาทค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่อยากจะ walk in เข้ามาดูรถหรือว่าลองขับนะคะ สามารถมาตามแผนที่ที่ให้ไว้ตรงนี้ค่ะ หรือว่าจะโทรมาตามเบอร์ที่ให้ไว้ตรงนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ รถสวยออกง่ายต้องต่อเจริญยนต์ค่ะ บ๊ายบายค่ะ